สทนชอีกหนึ่งประกาศกันมาเป็นฉบับที่ยี่สิบสองแล้วนะครับเรื่องความระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ออกมาเมื่อไรแต่ว่านะครับนะอันนี้ท่านนายกก็ห่วงน้ำท่วมนะครับ สิบสองถึงสิบหกธันวาคมนี้ย้ำทุกหน่วยระดมความร่วมมือป้องกันน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะของเป็นผอ.ทปชนะแกได้ติดตามเนี่ยว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบหกธันวาคมนี้มีสิบจังหวัดนะครับมีสิบจังหวัดไม่ข้อลงอำเภอแล้วกันมีชุมพรมีสุราษฎร์มีนครพัทลุงสงขลาระนองตรังปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับตอนนี้ก็ให้เฝ้าระวังนะครับอันนี้เป็นประกาศของสทนชสทนชออกประกาศฉบับที่ยี่สิบสองมานะครับก็บอกว่าให้ความระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับตามจังหวัดที่ได้บอกไปแล้วนะความระวังเรื่องอ่างเก็บน้ำนะครับที่มีปริมาณน้ำเนี่ย มากกว่าร้อยละแปดสิบความระวังรับน้ำที่เพิ่มขึ้นฉับพลันนะครับน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำตามคลองต่างๆนะครับอันนี้ประกาศและให้มีแผนเรื่องการรับมือนะครับน้องงอม
ค่ะ
รับมือเนี่ยก็คือให้ติดตามสภาพอากาศตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับติดตามตรวจสอบซ่อมแซมบริเวณคันบริเวณแม่น้ำริมแม่น้ำนะครับสิ่งขวางทางน้ำนะครับเตรียมรับมือหากน้ำลากนะครับหน้าความพร้อมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ระดมกำลังและในการเคลื่อนย้ายอพยพได้ต่างๆนะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์สถานการณ์และพี่น้องครับนะครับนี่ประกาศเมื่อไรแต่ว่าโดยท่านไพฑูรย์เก่งการชังรองเลขาธิการปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับนี่ก็มาพร้อมๆกับของท่านนายกและก็ท่านรองนายกนะครับที่ก็ออกมาย้ำว่าต้องช่วยเหลือพี่น้องนะนี่เป็นข้อสั่งการของท่านผอสปชใช่ไหมบอกว่าต้องประชุมติดตามสถานการณ์ทุกวันนะและก็แจ้งเตือนรายพื้นที่เลยนะครับเครื่องจักรเครื่องมือศูนย์พักพิงชั่วคราวเนี่ยตรงไหนพอเกิดเนี่ยบ้านไหนมีคนป่วยมีคนติดเตียงอยู่เลยจะพาไปตรงไหนเนี่ยต้องมีแพทย์ในหมดเลยนะครับทางท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นอำเภอจังหวัดนะเปรียบเสมือนกำลังพลและอุปกรณ์ทันทีหากเกิดน้ำท่วมขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ท่านนายกแกก็ย้ำมาพร้อมด้วยทางด้านของท่านภูมิธรรมก็ย้ำมานะครับเมื่อไรแต่ว่านี่ท่านนายก แพทองธารชินวัตรเองก็มีการประชุมกับผู้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางสิบเอ็ดจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะ
อืม